เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam Eternal นะครับผมวันนี้มาแจ้งข่าวนะครับสำหรับโหมด PVP ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ก็คือ Master League Season 1 ตอนนี้มีข่าวร้ายสำหรับ One Shot Killer ก็ของหมีโดยตรงเลย ก็ตอนนี้มีการปรับ status ขึ้นนะครับ ก็คือรอบนี้เขาไม่มี buff ของ One Shot Killer นะ จะเป็นในส่วน buff ของ UC Series กับ Toss of Nail นะครับ ก็บวก status จากตอนแรกเขาให้แค่ 20 นะ แต่มีคนไปบ่นเนี่ยบอกว่า One Shot มันโกงเกินไปก็เลย Bandai จัดให้เลยก็เลยเอา UC Series กับ Toss of Nail เนี่ยบวก status จาก 20%กลายเป็น 50%เลยนะครับ ดุนดุนกันไปเลยทีเดียว ซึ่งบวกเยอะมาก เพราะนั้นเดี๋ยวมีขออนุญาตมาแนะนำครับตัว UC Series กับ Toss of Nail แล้วก็เป็นในส่วน 2 ตัวละครที่แจกใหม่ควรทำหรือไม่ควรทำนะครับ มีอัพแบบ max เลย เราไปส่วนดู UC Series ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นหมีหมีลงทีมนี้ก็สามารถก๊อปตามเอาไปลองใช้ได้เลยหมีว่าชนะสบายนี่ เรามาดูในด่านนี้ได้เลยครับ UC Series ถ้าเกิดสมมติเอาแบบเทพๆเลยหมีคิดว่าจะเป็นยานแม่เบโทชิก้านะ แต่อันนี้แล้วแต่คนอื่นนะ ถ้ามียานไหนที่เราคิดว่ามันใส่แล้วมันโอเคกว่า หรือว่าเฉพาะทางก็สามารถใส่ได้เลยครับ แต่หมีว่าถ้าเกิดใส่เบโทข้อดีก็คือมันบวก status เยอะ แล้วก็ตัวละครในยานมันค่อนข้างโกงนะ อันนี้เพื่อนๆสามารถใส่ดูได้เลย หรือว่าจะใส่ UC Series อย่างเจ้ายานนี้ก็ได้ครับ มันก็ได้ครบองค์เลยนะ ก็ค่อนข้างดี ก็แล้วแต่เลยครับ แต่ไอตัวหลักในคีย์หลักเนี่ยไม่ค่อยต่างจากยานแม่เท่าไหร่ ก็เลือกเอาแล้วกันครับ แต่ว่าอันนี้หมีมีจัด2ไทยให้ดูนะเดี๋ยวหมีให้ดูครับ ถ้าเป็นจัดเป็นยานแม่เบโทชิก้าหมีก็คงจะซาซาบี้นี่บอกเลยตัวแบกสุดๆเลยครับ <laughs> เป็นตัวละครที่มันควรจะต้องเลือกในตู้เลือกจริงๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เพราะว่ามันลงได้แบบผ่าน Expert No 5 ลง PVP Content โอ้โหซาซาบี้นี่ยืนหนึ่งจริง ถ้าเกิดเราพูดถึงตัวสายฟรีที่เลือกได้หมีคงให้ซาซาบี้ SS อ่ะตอนนี้ tier ปัจจุบันซาซาบี้ก็ยัง SS อยู่เลยนะ เพราะนั้นพี่ชาเม่ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้นักบินคือบอทมันจัดเองมันจัดมั่วครับเดี๋ยวมีขออนุญาตใส่ให้ตรงแล้วกัน อ่ะต่อไปตัวที่2มีคิดว่าเซต้าเพราะว่าเซต้ามันชนทีเดียวมันดับเลยนะครับ ถ้าใครที่เคยคิด ที่เปิดสาวกคามิวไว้ก็ควรจะเปิดครับ หมายถึงว่าตอนนั้นที่เคยเปิดไว้อะนะก็แต่ตอนนี้คงเปิดไม่ได้แหละ เอาโมโลมาเร็วนี่แล้วก็เขาไม่ได้บังคับคนขับนะเพราะนั้นคนขับเรามีตัวไหนที่ดีสุดของเราเราก็ใส่ไปเลยก็ได้ครับเอาแอนนาไป เอ้ยอาซุนะ อ่ะถ้าเกิดเป็นในรูปการนี้ทีมของเบโทชิก้ามีจะลง4ตัวนี้เป็นตัวแบกหลังหักเลยนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะใส่เป็นในส่วนคอสโบนก็ได้แต่จะได้ status ต้องไปใส่ยานแม่ฟีนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยหรือว่าฟีนิกซ์กันดั้มก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกเราควรจะมีแทงสักตัวหนึ่งก็หมีไม่มีแทงที่ดีกว่านี้แล้วว่าหมีก็คงจะใส่เป็นในส่วนแกนดั้ม ของอามูโรนะครับแต่ว่าไม่ได้เอา อามูโรขับนะหมีคงเอาคนขับที่แทง2รอบขับดีกว่าครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ตัวไอตัว damage กับตัว sup 2ตัวนี้ค่อนข้างนิ่มนะเราก็ควรจะมีแทงทั้งสองแค่นี้จบแล้ว อ่ะต่อไปในส่วนยานสายฟรีนะครับยานสายฟรีก็ถ้าเอาไปตัวสายฟรีหมีก็คงลงตัวตามนี้แหละเพราะว่ามันเป็นตัวฟรีหมดเลยแล้วก็เก่ง อย่างคามิลบิตันหรือว่าเป็นในส่วนดับเบิลแซเซต้าก็เก่งครับมีท่า map ถ้าคอมมันไม่เดินโง่นะ คนขับตี เอาได้ทั้งสองระยะเลยใช่ไหม นี่ก็ได้มีหลบครับแต่ว่าใน PVP หลบไม่มีผลหรอก อ่ะถ้าเป็นมีคงลงตามนี้แหละอ่ะอย่างน้อยก็ คิวเล่นี่มีปลดร้อยยิงแรงมากนะมี special ด้วยนะครับทัวร์แทงเอาไว้ทั้ง2ตัวก็ได้แล้วแต่เลย แท้งส่วนใหญ่ของ UC ตอนนี้เก่งๆก็กลางมันกลางๆมากกว่ามันเอาตัวที่แบบเม่ๆมาลงไม่ได้หมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้แหละถ้าเป็นมีจัดก็อาจจะประมาณนี้แต่เราสามารถเอาคอสโบนมาได้ถ้าเป็นยานฟรีนะครับก็จะได้ status เพิ่มด้วยแล้วก็ฟีนิกซ์ด้วยอันนี้เราก็สามารถเลือกได้EZ8 ก็ลงได้แต่ EZ8 มันจะ <laughs> MOV ลบ 50% นิดนึงนะแต่ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่ายังไงมันก็พึ่งประสิทธิภาพของคอมอยู่แล้วตัวฟรีมีใครดีบ้างนี่แน่นอนครับแบกหลังหักกระโดดตีลังกาคือ S Gundam แน่นอนนะครับตัว sup เอ้าตัว damage อย่างเจ้า G ควักก็ยังสามารถใช้ได้ G อองก็เป็นรอง S Gundam หน่อยนะครับแต่ว่าเป็นตัวฟรีเนาะ หลักๆก็ประมาณนี้ไม่มี damage จริงๆก็นี่เลย GP01 ก็ได้แต่มีคิดว่าทุกคนเล่นมาถึงขนาดนี้มันต้องมีตัว UR บ้างแหละแล้วซาซาบิก็ควรจะมีทุกคนมีคิดว่าทีมนี้ ของ UC อันนี้ยิงล้มหมดมีมั่นใจเลย มั่นใจว่าทีมนี้ยิงล้มหมดของ UC นะอันนี้มั่นใจอยู่มีเซต้าซาซาบินิวกันดั้มไม่ใช่ของตั้งโชว์นะอ่ะเรียบร้อยนะครับนี่จบไปในส่วน UC นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทอสนะครับ ทอสให้เราไปกดที่ยานแม่ดร.เจเลยซึ่งทุกคนสามารถแลกจากกิจกรรมอีเวนต์ได้ครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปก่อนสำหรับคนยังไม่ได้ทำนะ ทีมทอสออฟเนลก็โหดนะถ้ามีเดซไซด์อะมีว่าโหดนะ ตอนนี้เดซใช้เดซไซด์ก็ได้แบบ เฉิดฉายแล้วในวงการ PVP นะครับ ดร. เจอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะเนี่ยครับดร. เจ รู้สึกได้ฟรีมา1แล้วก็แลกอีก3ครับ ก็สามารถทำครบ3ยานได้เลย3ดาวแบบเต็มเต็ม max เลยของหมีใช่ไหมเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูนี่ดรเจ3ดาวหมี up level รอเลยเพราะว่าหมีกะว่าอาจจะลง Torch of Nail เพราะว่าอยากเล่นเดซไซครับมีตัวอะไรบ้างใช่ไหมตัวชูโรงคือเดซไซถ้าเพื่อนๆเปิดตู้นี้นะเพราะว่าเป็นทั้ง tank ทั้ง damage แล้วก็ไม่ต้องไปหวังนะว่าคอมมันจะเล่นฉลาดยังไงมันก็วิ่งเข้ามาตีเดซไซถ้าเกิดเอาเดซไซไปวางอันนี้ความคิดหมีนะเอาเดซไซไปวางหน้าเดซไซวิ่งเข้าไปตรงกลางใช่ปะไม่ต้องเข้ามาตีเดซไซอยู่แล้วเสร็จเลยเพราะว่าเดซไซมีถ้าดูโอขับนะในหุ่นแท้งเนี่ยส่วน damage 20%ตีแรงลองไปดูหมีรีวิวได้ฟาดทีเป็นแสนอะ ตัวอะไรมาตีมันตายหมดแถมดูโอมีเด้งเลือดด้วยนะครับต่อไปตัวที่2นี่เลยคอร์สบนก็แจ้งเกิด damage หมัดเดียวจอดหมีมี3ดาวเรียบร้อยแล้วด้วย EZ8 ก็ damage แรง อ้าวตัวแท้งก็เหมือนเดิมครับกันดั้ม <laughs> ตุกตัวเดิมเลย มีตัวไหนชูโรงอีกไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเจ้าแกนดั้มตัวนี้นารีทีฟเนี่ยก็สามารถเอามาทำได้นะครับเอามาเป็นแทงได้และแน่นอนถ้าเกิดใครที่เปิด Torch of Nail มาหนักๆจากตู้ที่แล้วใช่ป่ะอย่าง GB02 หรือว่าจะเป็นตู้เซต้าแต่หมีไม่มีเดอะโอนะก็สามารถมาลงได้ทีมค่อนข้างตึงอยู่เอาเรียกเอางี้หมีสรุปให้เลยทั้ง UC ทั้งทอสตึงทั้งคู่เลยแต่ว่าอยู่ที่ว่าเพื่อนๆมีหุ่นตัวไหนที่เป็น key หลัก ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่เปิดเดซไซหมีก็แนะนำทอสดีกว่าเพราะว่าเดซไซโอกาสชนะเยอะกว่าอารมณ์เหมือนจักติกอะเพื่อนๆนึกภาพออกไหม คือต้องเข้าใจว่าคอมมันเล่นค่อนข้างแบบกาว <laughs> เคยเห็นไอ้นี่ป่ะฟรีดอมวิ่งเข้าไปเอาดาบฟันอย่างเดียวอะ ซาซาบี้เอาดาบฟันอย่างเดียวอารมณ์ก็จะประมาณนั้นแหละครับเพราะนั้นมันก็จะเข้าไปตีแต่ตัวที่ตีใกล้ที่สุดแล้วเดซไซก็เป็นตัวชนละมุนที่ดีที่สุดอันนี้พูดถึงนะก็อย่างที่บอกคือเดซไซมันก็อารมณ์จักติกแหละใครมีตอนนี้ก็คือ PVP ติด150,000แน่นอนอะมีกล้าพูดเลยแต่200,000จะได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวหมีต้องลองให้ดูนะ อ่ะโดยสรุปถ้าเกิดมีเดซไซหมีก็แนะนำให้เล่นทอนครับแต่ถ้าไม่มีเดซไซก็ไปเล่นอีกทีมหนึ่งก็ได้ของ UC ก็ได้เพราะว่าเอาจริงๆเลยคือผู้เล่นเก่าอ่ะหมีคิดว่าทีม UC น่าจะมีพอมากกว่าใช่ไหมเหตุผลเพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่ามันต้องผ่าน Eternal 1อยู่แล้วเพราะนั้นหุ่นมันต้องเข้มถูกไหมครับเพราะนั้นไอ้ตัวพวกนี้ส่วนใหญ่มีหมดอยู่แล้ว ถามว่าเข้มไหมก็เข้มแต่ว่าอันนี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งของ UC คือไม่มีตัว PVP ที่ แบกแบบเดซไซได้อะเพื่อนๆนึกภาพออกไหม แต่ถามว่าเก่งไหมก็เก่งอยู่ดีเพราะว่าอย่างที่บอกคืออ้าวเดซไซก็เอาเซต้าเข้าไปทิมแม่งเลยละกันแต่ไม่รู้จะโดนสวนตายเปล่านะต้องดูว่าเซต้า ทิมทีเราเดซไซพังหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่คอมพี่หมีเห็นเล่นคามิวมันจะเข้าไปไม่เอาดาบฟันก็เอายานชนเนี่ยแหละ ก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าเพื่อนๆมี2ทีมที่แน่นๆตัวไหนเพื่อนๆเลือกเอาเลยครับลองเลือกใส่ดูรับประกันเมฟแน่นอนประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนนักบิน2ตัวที่แจกมาใหม่หมีขออนุญาตพูดรวบเดียวจดไปเลยเพราะว่าหมีทำหลายเกมนะครับแบ่งเป็นคลิปๆไม่ไหวจริงๆต้องขออนุญาตรวมไปเลยแล้วกันอันนี้หมีทำเรียบร้อยแล้วควอเตอร์ ลาบิเบอร์วินเนอร์นะครับ จริงๆ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันที่เขาขับ Wing Zero เขาค่อนข้างคลั่งเขาบอกว่าเป็นเวอร์ชันที่คอโทเก่งที่สุดแล้ว เป็นตอนที่ขับ Wing Zero ก็เอาตรงๆก็คือหลอนนั่นแหละ โดนระบบ Wing Zero เล่นงานนะครับ คือเขาพูดกับจักรวาลเลยเอางี้เลยดีกว่าหนักกว่า ยาเขียวอีกนะ ถึงก็บอกว่าจักรวาลบอกให้ยิงโคโลนีทิ้งให้หมดทำลายทุกอย่างสงครามจะจบว่ากันไปนั่น ซึ่งค่า rank ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 575 เป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างดีครับ เพราะว่ามีท่า Lock On Attack Burst อาจจะมีข้อเสียคือถ้ามียิงไกลเพิ่มไปหนึ่งอันนั้นมันก็จะโกงเกินไปเดี๋ยวมันเก่งเกินตัว UR ใช่ไหมล่ะ skill นักบินคือแซบมาก support ได้ถึง 2 เลยครับ แล้วก็มี Exit Rank ก็คือยิงไกลก็คือเก่ง ขับตัวไหนดีสุดแน่นอนครับ ในเนื้อเรื่องมันขับ Wing Zero มันก็ต้อง Wing Zero ดีสุดอยู่แล้วถูกไหมล่ะ แล้ว Wing Zero เป็นตัว sup นะครับ เกิดมาเพื่อเขาโดยตรงกันเลยทีเดียว มีขออนุญาตตัดไปสักนิดนึงนะครับ Wing Zero อยู่ไหนวะหมีเบอร์อ่ะเนี่ยครับ Wing Zero นี่เลยตัวนี้เลย เหมาะสมเลยเพราะเป็นหุ่นยิงไกลเน้นแรงครับ แล้วก็มีท่าแบบหมุนด้วยก็ทำได้เลยครับ สามารถทำได้แต่มันจริงๆไม่ใช่หุ่นของมันนะ เพราะว่าคอเทอร์ขับแค่ช่วงแรกแล้วคอเทอร์ก็ไม่อยากขับไปเลยกลัวหลอนครับ สุดท้ายคนที่ขับมันได้ก็มีระบบ Wing Zero ก็มีแค่ฮีโร่ฮีโร่มันขับได้ เพราะมันบ้าครับ ระบบก็เลยไม่หลอน คนอื่นขับไม่ได้นะ เนื่องจากว่าฮีโร่ขับได้ คือต้องบอกว่าระบบ Wing Zero Zero System มันไม่ใช่ไม่ดีนะ มันช่วยทำให้นักบินเก่งขึ้นโคตร มันจะมีการประมวลผลการยิงการอะไรให้ ก็คือถ้าเกิดสมมติเราสามารถ ทนกับระบบนี้ได้ คนขับก็จะเก่งเวอร์เลย อย่างฮีโร่เป็นต้นนะครับ ถามว่าขับตัวไหนได้มีตัว sup มีอะไรบ้างก็ อันนี้ถ้าขับก็มีคิวเวเล่ก็ใช้ได้อยู่ ถามว่าใช้ได้อยู่แต่ Wing Zero ดีกว่านะครับ มีจีอองก็ใช้ได้อยู่ อันนี้เอาไปเล่น UC ได้เลยนะ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเอาไปลงใครก็สามารถจัดได้นะครับเลดกันดั้มตัวตีบอสลด def ระดับพระมหาพระการนะครับเซต้าแกนดั้มโอ้โห ได้หมดเลยคอเทอร์นายจัดไป แต่ว่ามีวิงเชียร์ Wing Zero มากสุดนะครับ อ่ะต่อไปนักบินในการ์ตูนของจีควักเอ้ยจีควักตอนใหม่มาหรือยังปะเนี่ยมาชูกับไอ้นี่ตีกันแล้วยังน้องเนียงอ่ะเออเดี๋ยวจะไปดูนะครับมียังไม่ว่างงานทำทุกเกมเลยตอนเนี้ยพยายามทำทุกเกมให้เสร็จยังยากเลยตอนเนี้ย อ่ะนักบินใหม่นะครับก็คือพี่เซอร์เวียนะครับผม รู้สึกว่าจะชอบเนียงใช่ไหมเห็นจีบๆอยู่ ชอบมามองขาอ่อน <laughs> ไม่เบาเลยนะคนนี้นะ เก่งไหมหรอ คือมันต้องไปขับหุ่นซีออนหุ่นซีออนมีเก่งมีเลดแกนดั้มพวกซากุอะไรพวกนี้แต่หมีไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับซากุแดงน่าจะเก่งสุดแล้วแหละเอ้ยแต่เขาเป็น sup นี่หว่า แต่มันจริงๆ ขึ้นหุ่นแดงขับ sup ก็แล้วก็ทำได้นะ อ่ะดีก็น่าจะเป็นในส่วน เดี๋ยวแป๊บนึงมีดูให้อ่ะเอาเวกโอเค ถ้าเวกก็นี่เลยครับ แบบไม่ต้องสิ้นคิดเลย เอาเวก็เลสกันดั้มเลยครับ ซับพอดีเลยลด def อ่ะจีอองก็ได้ได้หมดครับอเวกเนี่ยได้หมดเลย ก็เลือกลองเลือกดูแต่ถามว่าควรปั้นไหมหมีว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่าดูจาก skill แล้วบอกจริงนะปั้นตัวนี้ปั้นควอเทอร์เก่งกว่าเยอะเลยครับควอเทอร์เหนือกว่าเยอะ อย่างน้อยควอเทอร์ก็ sup 2ได้ถือว่าดีกว่านี้ sup ตัวเดียวเองก็ประมาณนี้แถมหุ่น ของควอเทอร์ที่ควอเทอร์ขับได้เนี่ยมันไม่จำกัดด้วยว่าต้องเป็นอะไรด้วยนะครับมันก็เลยแบบค่อนข้างดีกว่าประมาณนี้นะครับมีสรุปจบเรียบร้อยแล้วสำหรับ PVP UC นะครับกับ Torch of Nail ลองไปทำหุ่นรอได้เลยครับกิจกรรมมาถ้าตอนนี้มีเดซไซก็ไปทำ Torch of Nail ได้เลยโกงพอจัตติกอะอารมณ์เดียวกันอะ เราก็ไม่ได้ส่วนแท็ก UC ควรทำตัวไหนนะครับก็ซาซาบิกับเซต้าน่าจะแบกหลังหักนิวกันดั้มซับกับกันดั้มสีฟ้ากันดั้มลีประมาณนี้นะครับแล้วก็สรุปคนขับนักบิน2ตัวที่แจก ใส่ขับหุ่นไหนดีสุดอ่ะแล้วเจอกันนะครับ